สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีงามๆค่ะ วันนี้พบกับเจ๊แดงในคลิปเซียนบางแสนงวดก่อนบ่ได้ลงเนาะ โอ้ยเงือดหลาย บ่ได้ลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลย เลขมา เนาะ งวดก่อนมาที่ เข้าที่สี่สองค่ะท่านผู้ชม เข้าที่สี่สองเสียดาย บ่ได้ให้ลงบ่ได้เอามาลงให้ ลืมค่ะเพิ่นส่งมาแต่ตองงวดจังซี่ล่ะ เอาผู้นั้นลงผู้นี้ลงบ่ได้กลับปักหมุดไว้อยู่ไลน์นั่นแต่ว่าหั่นบ่ได้เข้าไปเบิ่งอีกนะเนาะ มาก่อนกันถูกหลงถูกลืมขอโทษขออภัย เบิ่งชมเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการซื้อนะคะใครจะวิ่งแม่นใครจะมาตัวไหน เลขเพิ่นสี่ตัว สี่ชุดสี่ตัว นะคะเซียนบางแสน นะคะ วันนี้สิเป็นตัวใด ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้ค่ะเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดนะคะ ไปทั้งเดลผาเจ๊แดง ค่ะ คล้องข้อ ซื้อได้สิบกว่าปีแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะมันไปอยู่ตู้ไหนไม่รู้ คนมาเจอ ใส่เวลาหน้าฝนไปนู่นไปนี่ ได้เซ็ตหน้าได้เซ็ตมือแทนผาเขามาอยู่ได้ค่ะเนาะ ค่ะไปเบิ้งน้ำกันค่ะ ไปดูด้วยกันงวดที่แล้วผู้ใดถูกแน่แม่ผู้ผู้ใดถูกแน่รายงานตัวแน่ค่ะสองสี่น่ะนะ โอ้ยพลาดแต้มเดียวสองสี่กับหกสองอีหยังมันเว้นอีหยังหาสองน่ะนะ ปกติเฮาสิซื้อเว้นเนาะเราซื้อหกสองหรือสองสี่จังสิน่ะ มันจะไปเว้นหาสองเฮาเป็นคนเว้นเองอันนี้เขาเป็นคนเว้นเฮาเฮาเจาะที่หาสองตรงๆมันเป็นหยังยังไปออกสองสี่จังออกหกสองเป็นหยังยังเว้นเฮานะ ปกติเราเป็นคนเว้นเนาะ เฮาก็ซื้อมาหมดทุกสองสองสามสองสี่สองเจ็ดสองห้าไอ้สองหกสอง มันกันว่าออกหาสองจังสิแหม่สองหาจังสิแหม่ อันนี้มันบ่เป็นจังซั่นอันนี้ เฮาซื้อหาสองแต่เขาไปออกสองสี่กับหกสอง โอ้ยคันออกหาสองแต่จักหน่อยเนาะค่ะ ได้หลายแสนกันอยู่ถือกันทุกทวนหนาอยู่ได้กันเนาะ เฮ้ยบอกมาล่ะเก็บใจเดี๋ยวเขาเว้นเฮาเดี๋ยวเฮาเว้นเขาเอ้า สิออกตรงๆจังๆบ่ได้จักงวดบ่เดี๋ยวนี้ฮะ เนาะ หาไปเบิ่งนำกันขอให้ออกตรงๆนะงวดนี้เนาะ ค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมสั่งซื้อสินค้าผู้ใดถือแน่ บอกให้ซื้อก่อนจึงซื้อเลขนะ ผู้ที่ถือก็ บ่เป็นหยังค่ะ สั่งมาได้นี่หกร้อยบาทนี่กลางคืนหกร้อยบาทกลางวันก็หกร้อยบาทนะคะแล้วก็จัดแถมนี้ปกติเนาะปกติสิสุด หนึ่งพันสามร้อย ต่อมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ต่อตอนนี้ พันสองถ้วนนะคะสองสองถ้วนลดแล้วลดเลยว่าขึ้นอีกเลยย่ำได้สิขึ้นพุละย่ำรวยอือซ่าอืออูฟ้าพุละคันถูกรางวัลที่หนึ่งแจกให้ฟรีค่ะโอ้ยยันแจกลูกค้าเก่าก่อนเลยเนาะ เนาะ ค่ะ เดี๋ยวเจ๊แดงสิให้เบิ่ง งวดที่ผ่านมาค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นส่งมาให้ นี่ค่ะ มีสี่สองบนล่างนะ นะหนึ่งสามสี่ห้า ถ้ามาสี่กับสี่สองค่ะถ้ามาสามกับมาสามสองสามหก นะถ้ามาหนึ่งกับหนึ่งหกตัวเดียวถ้ามาห้ากับห้าสองห้าเจ็ดห้าแปด ถ้ามาสี่กับสี่สองตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ก็คือลักษณะเดียวกันค่ะ ลักษณะเดียวกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หกแปดเก้าศูนย์ ถ้ามาหนึ่งกับหนึ่งหก ถ้ามาสามกับสามหกสามแปดศูนย์สาม ถ้ามาศูนย์กับศูนย์ สี่ศูนย์ห้าเอา เขียนชัดๆแล้วก็จะมีตัว ตัวประกบ ตัวชุดเต็มอยู่เนาะค่ะเนาะ ถ้า ถ้าหกมานะคะ จะเป็นหนึ่งหกค่ะ จะเป็นหนึ่งหกเด้อ แล้วก็สามหก ถ้ามาหกนะคะถ้ามาหกนี่นะ อืม แล้วก็ถ้ามาแปดก็จะเป็นสามแปดค่ะ จะเป็นสามแปด ถ้ามาศูนย์นี่คือหลายก็มูแถง ศูนย์เลขสิมาศูนย์บ่งวดนี้ ศูนย์สี่ศูนย์ห้า อ๋อศูนย์ห้า ตรงตรงตรง ตรงของเดือนสกาวฝันพอดีเลย แต่ว่าอายุเพิ่นอย่าลืมนะคะสามหกสามแปดมาตลอดเด้ งวดนี้เพิ่นสามเจ็ดสามแปดเลยเด้เดือนสกาวเกิดพศสามหนึ่ง ถ้าสามหนึ่งก็สิพอได้สามเจ็ดโอ้ยออกลาวไปแล้วเมื่อวาน เนาะ ออกลาวไปแล้วเมื่อวาน แล้วก็จะมีชุดเต็มเนี่ยค่ะ ชุดเต็มของเพิ่นนะ งวดก่อนมีบ่ชุดเต็ม อืม เอาถ้าหกมาเพิ่นก็จะให้ หกอ๋อนี่ไงหกแปดเก้าศูนย์ถ้าชุดเต็มอันนี้ชุดตัดออกมาแล้ว ถ้าชุดเต็มก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่งค่ะ แล้วก็หกสาม หกสี่ นะคะ อืม ถ้าแปดก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่งบ่ แปดสาม แปดสี่ คล้ายๆกันบ่ค่ะท่านผู้ชม เก้า ศูนย์ เก้าหนึ่งข้องสุดท้ายบ่คือกันนะคะ เก้าสอง ไม่ใช่เก้าสี่นะคะ นะคะ แล้วก็ศูนย์ อ๋อมันจะมาอีกศูนย์นี่นี่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าแสดงว่าเพิ่นมาศูนย์นะ ศูนย์สองค่ะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ฟังเจ๊แดงบัดนี้ ตำแหน่งนี่น่ะ เจ๊แดงว่า อืมงวดก่อนมาสี่แสนสองอยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเลขเก้านี่เนาะค่ะเนาะ เนาะ ตำแหน่งที่เลขเก้านะคะ นะคะ แต่เจ๊แดงว่าเลขจะต้องมาอยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้นะคะ ศูนย์นี่จะบ่มาแห้งดอก ศูนย์ไม่มาแรงเพราะกำลังอ่อนกำลังแห้งสิอยู่ตรงหกค่ะ ร่องลงมาก็คืออยู่ตรงเก้า หรืออยู่ตรงแปดค่ะ หกแปดเก้านี่ ศูนย์เป็นบ่บ่เด่นค่ะท่านผู้ชมบ่เด่นแต่เพิ่นจับคู่ เพิ่นจับคู่ให้เป็นตัวเด่นเลยศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนาะ แต่ที่จริงเป็นหกหรือเพิ่นเอาหนึ่งมาประกบบ่ เอาตัวใดประกบก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงว่าเนาะ หนึ่งหกสามหก ชุดเต็ม ชุดเต็มเพิ่นบ่แม่นหกหนึ่งบ่แม่นหนึ่งหกเด้อค่ะ เพิ่นเป็น เพิ่นเป็นหนึ่งหกแหม หนึ่งหกสามหกแหม แล้วก็สามแปดนะ เนาะ หนึ่งหกสามหกสามแปด ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า ค่ะ สุดเต็มก็มีหกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกสี่แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดสี่ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเจ็ด ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์ สี่ ค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ งวดที่แล้วก็เข้าเก้าสี่อยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ยสี่สองเอาเจ๊แดงเว้า สี่สองอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้ เบิ่ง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  ค่ะ เอา อันนี้คือวันนี้อ่ะ วันนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่ เพื่อความกันผิดพลาด เดี๋ยวเจ๊แดงสิเว้าผิดอีกที่หนึ่งหกสามหกสามแปดศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าค่ะหกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกสี่แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดสี่เก้าศูนย์เก้า เจ็ด ไปเก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าเจ็ด ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดเอาค่ะท่านผู้ชม สี่ตัวนี้สลับซับกัน ถูกค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม มันไปไหนล่ะ อืม เอารวยๆไปถูกหวยไปนำกันเด้อค่ะเด้อ รวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ